สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง PaLungChakras พลังจักระพลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณไปค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณ และเปลี่ยนความเหนื่อยล้าให้เป็นความสุขที่ยั่งยืน คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ตื่นเช้ามาพร้อมความรู้สึกว่างเปล่า แบกความเครียดจากงานตั้งแต่เช้าจรดเย็น รู้สึกเหมือนเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้ชีวิตไปวันๆ ผมเข้าใจดีครับ เพราะเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นแบบนั้น ชายวัยทำงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ทุกวันคือการแข่งขัน ทำโอทีกินกาแฟ ใช้ชีวิตซ้ำๆ จนลืมไปว่าความสุขคืออะไร ผมเคยคิดว่าความสำเร็จคือการได้เงินเดือนเยอะๆ แต่สุดท้ายผมก็ได้แค่ความว่างเปล่า และความเหนื่อยล้าที่เพิ่มขึ้น ทุกวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของผม เรื่องราวของการหลงทาง และเรื่องราวของการค้นพบสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาล และผมเชื่อว่าถ้าผมทำได้ คุณก็ทำได้ ผมทำงานหนักมาหลายปี เคยคิดว่าชีวิตก็คงเป็นแบบนี้แหละ หน้าที่การงานที่มั่นคง แต่ความสุขมันหายไปไหนก็ไม่รู้ ทุกครั้งที่ต้องเจองานที่กดดัน หัวใจผมมันก็เต้นรัว มือไม้สั่น ความรู้สึกที่ท่วมท้นไปด้วยความเครียด มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนจะหายใจไม่ออก ผมพยายามหาทางออกไปเที่ยว ไปกินข้าวกับเพื่อน แต่ทุกอย่างมันก็เหมือนเป็นแค่การหนีปัญหาชั่วคราวพอวันจันทร์มาถึง ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ยิ่งทำงานยิ่งรู้สึกไร้ค่า ผมเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าผมใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันแน่ คืนหนึ่งผมกำลังนั่งอยู่คนเดียวที่สวนสาธารณะ มองดูผู้คนที่ดูเหมือนจะมีความสุขดี ในขณะที่ผมกลับรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในโลกของตัวเอง ผมรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กัดกินจิตใจ จนน้ำตาผมไหลออกมา มันไม่ใช่เพราะความเศร้า แต่เป็นเพราะความเหนื่อยล้าที่สะสมมานาน ผมหลับตาลงแล้วหายใจเข้าลึกๆ พยายามจะสงบใจ แล้วทันใดนั้นผมก็นึกถึงเรื่องที่เคยอ่านเจอในอินเทอร์เน็ต เรื่องของจักระและพลังจิต ผมไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลย แต่ในวินาทีที่หมดหนทาง ผมกลับอยากจะลองดู ผมเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุด การฝึกหายใจตามที่หนังสือสอน ผมพยายามจดจ่ออยู่กับการหายใจของตัวเอง ผมหลับตาแล้วหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับจินตนาการว่าอากาศบริสุทธิ์ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย จากนั้นก็หายใจออกพร้อมกับปล่อยความเครียดและความเหนื่อยล้าออกไป ครั้งแรกมันยากมาก ความคิดฟุ้งซ่านเต็มไปหมด แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ ผมฝึกทุกวันทั้งก่อนปทำงานและก่อนนอน จากวันเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นเดือน ผมเริ่มรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อย ความเครียดลดลง ผมเริ่มนอนหลับได้ดีขึ้น เมื่อร่างกายเริ่มผ่อนคลาย ผมก็เริ่มฝึกอย่างจริงจังมากขึ้น ผมลองทำโยคะ การเคลื่อนไหวที่นุ่มนวล ทำให้ผมรู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับร่างกายตัวเอง ผมเริ่มเรียนรู้เกี่ยวกับจักระทั้งและพลังงานที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายเรา มันเหมือนกับการเปิดประตูบานใหม่ ที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ ผมเริ่มเข้าใจว่าความเครียดที่ผมแบกไว้ มันคือการปิดกั้นพลังงานที่ดีงามที่อยู่ภายในตัวผม ผมไม่ได้กำลังฝึกเพื่อเป็นยอดมนุษย์ แต่ผมกำลังฝึกเพื่อปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการที่ผมสร้างขึ้นมาเอง แล้ววันหนึ่งขณะที่ผมกำลังนั่งสมาธิอยู่ในสวน ผมก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกาย มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ไหลเวียนอยู่ทั่วร่างกายแล้วทันใดนั้น ภาพในหัวผมก็ชัดเจนขึ้น ผมเห็นตัวเองในอดีตที่กำลังวิ่งวนอยู่ในวังวนของความเครียด แล้วก็เห็นตัวเองในปัจจุบันที่กำลังนั่งสงบอยู่ภายใต้ต้นไม้ ในขณะที่ผมกำลังจมอยู่กับภาพนั้น หัวใจผมก็รู้สึกโล่ง เหมือนมีก้อนหินที่หนักอึ้งถูกยกออกไป ผมรู้สึกถึงความรักความสงบและพลังงานที่บริสุทธิ์ที่ไหล ออกมาจากกลางอก นั่นคือวินาทีที่ผมได้สัมผัสกับพลังจักระหัวใจด้วยตัวเอง มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต มันคือความสุขที่แท้จริง เมื่อผมได้สัมผัสกับพลังภายในของตัวเอง ผมก็เริ่มออกไปเชื่อมต่อกับพลังธรรมชาติรอบตัวผม ผมเดินป่าสัมผัสต้นไม้ นั่งสมาธิริมน้ำตก ทุกครั้งที่ผมได้อยู่กับธรรมชาติ ผมรู้สึกว่าพลังงานในตัวผมมันเพิ่มขึ้น ผมเริ่มเข้าใจว่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และเราสามารถรับพลังงานจากธรรมชาติมาเติมเต็มจิตวิญญาณของเราได้ ผมไม่ได้แค่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ แต่ผมกำลังเป็นส่วนหนึ่งของมัน ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด มันคือความรู้สึกที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมเป็นอิสระและมีพลังที่จะใช้ชีวิตต่อไป เมื่อผมกลับมาทำงานเพื่อนร่วมงานก็ทักว่าผมเปลี่ยนไป ผมสงบขึ้นยิ้มบ่อยขึ้นและที่สำคัญที่สุด ผมไม่เครียดอีกต่อไปแล้ว ผมรับมือกับปัญหาที่เข้ามาได้ดีขึ้น ผมมองเห็นทางออกได้ง่ายขึ้น ผมสามารถช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานที่กำลังเครียดได้ โดยใช้เทคนิคการหายใจ และการสงบจิตใจที่ผมฝึกฝนมา ผมไม่ได้เป็นแค่พนักงานออฟฟิศธรรมดาอีกต่อไป ผมคือ โอ้ นักจิตวิทยาพลังจิต ผู้ที่ใช้ความรู้และประสบการณ์ของตัวเองช่วยเหลือคนรอบข้าง ให้หลุดพ้นจากความเครียด มันเป็นความรู้สึกที่เติมเต็มผมมากกว่าเงินเดือนที่ผมเคยได้รับ และนั่นคือที่มาของช่องนี้ครับ ช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ ผมอยากจะแบ่งปันเรื่องราวของผม และวิธีการฝึกฝนพลังจิตและจักระให้กับทุกคนที่กำลังรู้สึกเหนื่อยล้า ไร้จุดหมาย และอยากจะค้นพบความสุขที่แท้จริง ผมเชื่อว่าทุกคนมีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ภายในตัว เพียงแค่รอให้คุณมาปลดล็อกมันออกมา คุณไม่จำเป็นต้องเป็นนักบวชหรือไปเข้าป่า คุณสามารถฝึกได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศ คุณแม่ลูกสอง หรือใครก็ตาม คุณก็สามารถทำได้ การเดินทางของผมเพิ่งเริ่มต้นครับ และการเดินทางของคุณก็เช่นกัน ผมอยากให้คุณจำไว้เสมอว่า ความสุข ความสงบ และพลังที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล มันอยู่ที่ตัวคุณเอง แค่คุณกล้าที่จะลองเปิดใจ และฝึกฝนไปพร้อมๆ กับผม คุณก็สามารถปลดล็อคพลังที่แท้จริงในตัวคุณได้ ดังนั้น ถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวข้ามความเหนื่อยล้า และค้นพบความสุขที่ยั่งยืน อย่าลืมกด subscribe ช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และกดแชร์วิดีโอนี้เพื่อให้เรื่องราวของผมไปถึงคนที่กำลังต้องการมัน และที่สำคัญ ถ้าคุณมีคำถามหรือประสบการณ์อะไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ